ถือเป็นทีมจอมปั้นชั้นนำของยุโรปเลยก็ว่าได้สำหรับเบนฟิก้าทีมดังแห่งลีกโปรตุเกสหลังจากที่มีดาวยิงดาวรุ่งคนใหม่ชาวอุรุกวัยที่ก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของเบนฟิก้าและล่าสุดก็ได้เปิดตัวกับสโมสรใหม่อย่างลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ออฟไซด์กับเจ็ดเซียนเขียนมาเล่าจะขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับดาร์วิน นูเญซกองหน้าป้ายแดงของทัพหงส์แดงกันเลยครับ ดาร์วิน นูเญซเกิดที่เมืองอาติกัสประเทศอุรุกวัยสำหรับชีวิตในวัยเด็กของเขาก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไปในอเมริกาใต้เพราะเขาเติบโตในย่านที่ยากจนนูเญซเริ่มต้นค้าแข้งด้วยการเป็นนักเตะเยาวชนของเปนาโรตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปีก่อนที่เจ้าตัวจะถูกดันขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ในขณะที่มีวัยเพียง สิบแปด ปีแต่แล้วนูเญซก็ต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บอย่างหนักที่หัวเข่าและเขาก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีแต่อย่างไรก็ตามครับนั่นไม่ใช่อุปสรรคหลังจากที่เขาผ่าตัดเสร็จเขาก็กลับมามีร่างกายที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยพละกำลังหลังจากที่ลงเล่นให้เปนาโรมากว่า สอง ปีนูเญซก็ได้ออกไปโบยบินหาประสบการณ์ใหม่ๆในลีกสเปนนั่นก็คือทีมอัลเมเรียในเซกุนดาลิกาสเปนและทำผลงานสุดสวยด้วยการตะบันไปสิบหกประตูจาก สามสิบ เกมให้กับอัลเมเรียด้วยวัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นหลังจากที่นูเญซลงเล่นให้อัลเมเรียได้เพียงแค่ปีเดียวผลงานของเด็กหนุ่มร่างยักษ์ก็ไปเข้าตาแมวมองของเบนฟิก้าที่ในตอนนั้นกำลังหาตัวตายตัวแทนของชาวเฟลิกที่ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดสุดท้ายก็เป็นเบนฟิก้าที่ทุ่มเงินจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านยูโรคว้าตัวเขาเข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญา ห้า ปีการได้ย้ายมาเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสในครั้งนี้ทำให้พ่อของเขาถึงกับหลั่งน้ำตาที่เห็นเขาสามารถเดินตามความฝันได้สำเร็จหลังเอาชนะอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าได้ แม้ว่านูเญซจะสามารถปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมกับลีกโปรตุเกสในซีซั่นแรกแต่แล้วความโชคร้ายก็มาเยือนเขาอีกครั้งเมื่อนูเญซได้รับอาการบาดเจ็บหัวเข่าในเดือนพฤษภาคมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งได้ออกมาเผยว่านูเญซมีอารมณ์เศร้ามากแค่ไหนที่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมที่พบกับฟาเรนเซ่โดยเจ้าตัวถึงกับนั่งร้องไห้ในซุ้มม้านั่งสำรองพร้อมกับจับหัวเข่าข้างที่เจ็บ นอกจากนี้นูเญซยังเคยโชว์ฟอร์มอย่างย่ำแย่อย่างหนักในเกมที่ดวลกับสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเป็นแมตช์ที่เขาต้องลงเล่นทั้งๆที่มีปัญหาการบาดเจ็บโดยงานนี้เจ้าตัวถึงกับลบ account ในสื่อสังคมออนไลน์ออกหลังจากที่โดนแฟนบอลทีมตัวเองวิจารณ์อย่างหนักการผ่าตัดหัวเข่าของเขาในช่วงซัมเมอร์นั้นทำให้นูเญซต้องพลาดลงสนาม สองถึงสาม สัปดาห์แรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แต่สุดท้ายเขาก็สามารถกลับมาด้วยความแข็งแกร่งอีกครั้งสำหรับสไตล์การเล่นของนูเญซนั้นเขาสามารถเล่นได้ทั้งหน้าเป้าหน้าต่ำและตัวรุกทางด้านซ้ายทำให้เขากลายเป็นอาวุธใหม่ของทีมที่หลากหลายและแน่นอนการรับหน้าที่ถล่มประตูคือหน้าที่หลักของเขาและกลายเป็นความหวังสูงสุดของแฟนบอลเบนฟิก้าไปเลย และเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้หัวหอกรายนี้ได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปก็คงหนีไม่พ้นผลงานอันร้อนแรงในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจ้าตัวตะบันไปแล้ว หก ประตูจากการลงสนาม สิบ นัด แถม หก ประตูในการยิงทีมใหญ่ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นประตูที่ยิงลิเวอร์พูลแบบไปกลับ ก่อนหน้านั้นในรอบน็อกเอาท์ก็ยิงใส่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ในขณะที่รอบแบ่งกลุ่มก็ซัดไปทั้งบาเยิร์นมิวนิคและบาร์เซโลนาสำหรับผลงานที่ผ่านมาเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านูเยสไม่ใช่นักเตะธรรมดาอีกต่อไป ตัวแทนของเขาเชื่อว่าตอนนี้เจ้าตัวพร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับสโมสรแนวหน้าของยุโรปอย่างลิเวอร์พูลเลยครับ และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของดาร์วิน นูเญซกองหน้าป้ายแดงของทัพหงส์แดงกันเลยครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Offside ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปเลยครับสวัสดีครับ